เอาล่ะกลับมาต่อกันหลังจากที่ไปฟาร์มมาเรียบร้อย กับเลือดห้าหลอดกับมานาห้าหลอดนะ โอเค เดี๋ยวซิว่าต่อไปจะเจออะไร มีก้อนน้ำแข็งเต็มไปหมดแล้วนั่นเราเห็นไอเทม ปึ๊บ อ่า ซีดอีกหนึ่งเม็ด น่าจะถึงหรือยัง ตรงนี้ดูเหมือนเป็นประตู อ่า คิดว่าน่าจะถึงแล้ว เอ่อ Castle Rockstone ปราสาทเยือกแข็ง อืมฮึ อืมฮึ ตีสวิตช์สี่อันแล้วจะได้อะไร ได้เปิดประตู โอเค ปึ๊บ อ่า อ้าวสวัสดีน้องบาท สวัสดี เราเจอกันอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องผ่านปราสาทนี้ไปนะ เพื่อที่จะขึ้นไปที่บนยอดเขาน่ะ เจ้านำไปได้เลยนะ แต่ข้าจะขอคิดเนื้อสำหรับเพลงใหม่ของข้าอยู่แถวนี้ก่อน ถ้าเจอทางแล้วบอกข้าด้วยล่ะ โอเค ถ้าเจอทางจะมาบอก แต่ว่าถ้าเจอทางเดี๋ยวมันก็ไปเองเลยนะ เอ๊ะ ทางนั้นมีทางออก งั้นทางนี้ก่อนก็ได้ โอ้ ตึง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  ตรงนี้ก็เจอ โอ๊ย เดี๋ยวนะ อย่างนี้ก็ได้ อ้า กิงไม่ได้ด้วยเหรอ ต้องอ้อม ทำไมมันต้องเรื่องมากขนาดนั้นด้วย แล้วน้ำแข็งนี่ก็รีเจนเร็วอีกแล้ว ปุ๊บ อ่า อ่า มันตี ก็จริงน่าจะยิงเอาก็ได้นะ ถ้ายิงเอาน่าจะง่ายกว่า ปึ๊บ แล้วเอากุญแจมา ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ โอ้ นี่แน่ เออสวิตช์ขึ้นไปข้างบน อืมฮึ โอเค ไม่น่ายากเท่าไหร่ ข้างล่างมีทางต่อ แต่ข้างบนก็มีทางที่ไปไม่ได้เหมือนกันนะ เพื่ออะไรเนี่ย อืม เอ่ออ๋อ ว้าว เอางี้เลยเหรอ ได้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  นี่แน่ แต่อันหนึ่ง เรียบร้อย ชิวๆครับ ไป อันนี้ ใครเอ่ยปุ๊บที่หนึ่งหลบได้ยังไงหลบได้ยังไงเมื่อกี้ โอ้ อ่ารู้จักระเบิดไหม โอ้ไม่โดน ปึ๊บไม่โดน อ่า นี่แน่ อ่าระเบิดอัปเกรดรู้จักไหม เออ เออไม่โดน ไม่โดน อืม ฮู้ อ่ะเฮ้ยอ่าตรงนี้มีวิญญาณน้อง ยังไม่เจอประตูเลยเจอวิญญาณละ มันหนาว อืมฮึ ขนาดประตูยังเป็นประตูน้ำแข็งเลยอ่ะ มันหนาวและฉันกำลังจะตาย อ่าแต่ฉันเจอฮิว ฮิว ก่อนครับ อ่ะเราไปต่อกันกับทางนี้ อีกแล้วเออ อืมมีรูปปั้น Lord of Door กับหลุมศพอันเบลอเลย Here lie Lord Rockstone the first Lord of Door to make a deal with death เป็น Lord of Door คนแรกที่ตายงั้นเลย โอเค ก็เป็น Lord of Door คนแรกที่เสียชีวิตลงก็มีหลุมศพอยู่ตรงนี้เนาะ จุดไฟสิ มีอะไรเกิดขึ้น อืม เหมือน mechanic ตรงกลางห้องจะทำงานแต่ก็ไม่รู้ว่าคือ เออ สวัสดีครับ <laughs> ที่นี่คือสถานที่พักผ่อนของพวกเรา Lord of Doors ชื่อของข้าคือ Lord Lockstone ตามที่ได้สลักไว้ณสุสานแห่งนี้ พวกเราคือสิ่งที่ไม่เหมือนกับพวกเจ้า บ้างก็ว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในจักรวาลแห่งนี้ แต่ว่าการมีชีวิตก็ไม่ต่างกันไม่ใช่หรือ เป็นความผิดพลาดของจักรวาลที่เติบโตและแพร่ขยายออกไป การดำรงอยู่ที่ก่อเกิดเป็นจิตสำนึกขึ้น และการรักษาจิตสำนึกเหล่านั้นไว้คือจุดหมายที่สำคัญและสูงส่ง อืม ไม่ค่อยเก็ตแฮะว่าเขาจะหมายถึงอะไร ตรงนี้ต้องมีไอเทมแน่นอน ต้องใช้ไอเทมผ่าน งั้นก็ไปฝั่งนู้นก่อน พี่ โอ้ สู้กันอีกแล้วนะครับ ตาย เอ๊ะ เออ มัวแต่ฟาดลืมหลบ แต่จริงๆขวานมันก็ตีช้านะ โอ้โห โอ้โห เยอะเยอะเยอะ หนึ่ง สอง ตีได้ สาม ตี เออ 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 แล้วก็ระเบิดปิดท้าย นั่นแหละ อืม น้องนกวิญญาณดวงที่สอง โอเค สองดวงแล้ว ทีนี้ก็ อ๋อ ประตูอยู่ข้างล่างนี่เองไง แต่ไปยังไงนี่สิ เออ ฮิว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  จิ๊บจิ๊บจิ๊บ อ่า ปึ๊บ อ่า แล้วก็เปิดประตูนี้ได้ ห้องนี้มีประเด็นแน่นอน นี่ ทุบสองทีนักเวทตายนะฮะ ปั๊บปั๊บ เรียบร้อย เออ เรียบร้อยไปหนึ่ง อึ๊บ ย่า อย่าง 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 หนึ่ง สอง หลบ ชิว เย่ เพอร์เฟกต์ฮะ รอบนี้ไม่เสียเลือด น้องนกตัวที่สาม รอบนี้หาเร็วเหมือนกันนะ น้องได้เรียนรู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Lord of Door ฮะแต่น้องก็ยังแบบไม่สนใจ อืม มีความลับอะไรซ่อนเอาไว้กันนะ โอเคเราไปไหนไม่ได้ละแล้วก็ กลับทางเดิม โอ้มีเลเซอร์ อืม บบบบ เอ่อบเอะ โอเคมีปัญหาละมีปัญหาละ วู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  พิกอัพ โอเคต้องวิ่งแข่งสิเนาะได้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  เออ ปึ๊บ รอพื้นมาก่อนแล้วก็วิ่ง อึ๊บมา แล้วอันสุดท้ายอยู่ตรงนู้น มาจ้า <laughs> ไม่กล้าวิ่งไป อืมจะทำอย่างนี้ได้ฮะ เออ เดี๋ยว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  เออเอาอีกแล้วเหรอ อ่าเปลี่ยนอาวุธเป็นที่เอาที่เร็วๆหน่อยแล้วกันนี่แน่ ชึบ เอ่ออันนี้ อุ้ยแล้ว อืม เดี๋ยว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  งั้น อันนี้อันนี้แล้วไปอันนู้นเหรอ อ่ะยิงเอาแล้วกัน ง่ายดี ยับแล้วก็อันสุดท้ายเอ้ย อืม เออ อืมอืมอืม ได้ ขอฮิวก่อนนะ ห้องต่อไปน่าจะมีประเด็น มา ปั๊บ นี่แน่ เรียบร้อย ขึ้นไปหา น้องนกตัวสุดท้าย อันนี้ก็ คนนี้ชื่อเดิมหรือเปล่า Lord Theodore the First Successor อืมเป็นรุ่นที่สองนั่นเอง เหมือนเป็นคนที่คอยดูแลเกี่ยวกับพวกริปเปอร์นี่เลยฮะ ดูแลงานของริปเปอร์ เป็นหัวหน้าใหญ่ big boss นั่นเอง อืม อืม ลืมไปว่าได้วิญญาณครบแล้วนี่หว่า <laughs> แล้วก็วิ่งหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับคุณกล่อง <laughs> จริงๆไม่ต้องเล่นมากก็ได้นะ ถ้าจะเขมือบผมอยู่เนี่ย อ่า แบบมือ เฮ้ย เมื่อกี้น้องเหมือนกระโจนลงไปเองเลยอะ <laughs> แต่พุ่งลงไปเหมือนดำน้ำ แล้วก็กลับสู่อวาริสอีกรอบนึงนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ มันเหมาะกับกะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวไฟอะ โอ้ย กระลิงกระลิงด้วยนะ โอ้ย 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 เยอะ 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 โอ้ ไม่ธรรมดากำจัดตัวก่อกวนก่อน ตัวก่อกวน เออ ตัวก่อกวนไปแล้วเนี่ย นี่เนี่ย ไปแล้วสอง เหลือแต่ตัวนี้แล้ว ชาร์จ นี่เนี่ย ชาร์จไป เออ เรียบร้อย สองดวง ระเบิดไปกินก่อน ตัวนี้แล้วเหรอ ดูไม่มีอะไรเท่าไหร่ กลับไป อ่า โอเค สุดท้าย ตัว โอ้พี่เบิ้ม เออเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่หันเลยล่ะ เอ้ย หนึ่ง สอง ห้า ทุกที่ มี มีที่หนึ่งนั่นไง หนึ่ง สอง อีกที่หนึ่ง โอ๊ะ เต็มเต็มหน้า หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นั่นแหละ อ่า เรียบร้อย ขอพลังด้วยครับ รอบนี้มาเป็นสีเขียวนะ ของขวัญสำหรับ ของขวัญสำหรับเพื่อนที่จะเอาไปลุยต่อได้ Hookshot เอ๊ะ hookshot เป็น spell เหรอ จิ้ว ไม่เสีย mana ด้วยแฮะ เยี่ยม ที่ไม่ได้นะฮะ hookshot อย่างนี้ โอเค อืม อ่า logbook อันต่อไป Legacy Door ครับผม อืม มีแต่เรื่องน่าสงสัยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแฮะ Soul Energy ปึ๊บมา เอ๊ะตรงนี้ อ๋อ นี่มันตรงเริ่มแรกเลยนี่นะ ทำไมนอน น้องเต็มไปหมด เห็นด้วยครับ พวกนี้มันน่ารักมาก <laughs> โอเคครับ น้องเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ <laughs> เริ่มมีความเขียวชอุ่ม หนึ่งพัน โอเค นี่อัพได้อันเดียวอ่ะ อืม อันนี้จริงๆพอได้ไอเทมใหม่มาแล้วก็ มีที่อีกเยอะอีกหลายที่เลยที่สามารถไปได้ อ่า เปลี่ยนเป็นธนู แล้วก็อันนี้ ปึ้ม อ่า แล้วก็ตรงนี้ตรงไหนเนี่ย ประตูนี้ยังไม่เปิดด้วย โอเค ฟาดตรงนี้ hookshot มา ตีตรงนี้ ก็ hookshot ทางโน้น ปีนขึ้นมาตี ช็อต ไม่ติด ไป แล้วก็ตีโป๊ะเปิด ห้องต่อไปเป็น ห้องนี้เหรอ Lord Open Gate เป็นรุ่นที่สาม อ๋อฮะ โอเค จุดไฟอันที่สองแล้วเหลืออีกสองอัน สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะ Open Gate เนาะ สวัสดีเจ้ายมทูตตัวน้อย ช่างน่าสงสัยจริงๆ อะไรกันที่ทำให้เจ้ามาปรากฏตัวที่นี่ มันอาจจะหมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่สร้าง Death's Door ขึ้นมานั้นกำลังนำมาซึ่งสิ่งเลวร้าย แต่ทว่ามันก็อาจหมายถึงเหตุการณ์เหล่านั้นกำลังพยายามแก้ไขตัวมันเองอยู่ จักรวาลมองดูตัวเองผ่านสิ่งมีชีวิตเพื่อหาสมดุลในตัวมันเอง พวกเราในฐานะผู้อยู่อาศัยก็มีหน้าที่รักษาสมดุลนั้นเอาไว้ จงเดินต่อไปเจ้ายมทูตตัวน้อย ข้าสัมผัสได้ถึงชัยชนะของเจ้า อ๋อ เอาละไม่อะไรมาก ไปเปิดต่อกันเลยปึ๊บปัง ไป แล้วก็ได้กุญแจมา เปิดตรงไหนล่ะทีนี้ อืม ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็จะวนมาตรงนี้ เปิดตรงนี้ อ๋อ ก็จะได้บันไดทางขึ้นเนาะ โอเค มาถึงห้องนี้บ้าง อันนี้ห้องใหม่เลย ที่มี โอ้ แล้วก็ฮุกช็อต ปึ๊บ ข้ามมาฝั่งนี้ ไม่มีอะไร มีแค่นี้เหรอ อืม <laughs> รู้สึกถึงความเป็น puzzle นิดนึง อันนี้หนึ่ง อันต่อไปอยู่ข้างบนนู่นเลย คิดอยู่ว่าจะ hookshot ไปแล้วยิงดีไหม รู้สึกเปลืองกระสุน มาได้ด้วยอ่ะ <laughs> มาทำไมเนี่ย อืม อ๋อน่าสูงเกินเหรอ เอ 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 ต้องมา hookshot อันนี้ก่อน ใช้ hookshot ยิงได้ไหม อ้าว มันยิงได้ด้วยอ่ะ โอเค ถ้าเกิดว่ามันไม่ดึงตัวเองไปด้วยมันคงจะดีกว่านี้นะ น่าจะง่ายกว่านี้ แล้วก็อันต่อไปก็คืออันนู้น ใช้ hookshot ได้ เรียบร้อย อ่า มีข้างบนข้างล่างครับ เรามาเปิดประตูห้องนี้ก่อนแล้วกัน ซึ่งใน อืม เออพ้นไหมวะไม่พ้นอ่ะ โอเค เออ พูดผิด อ๋อ ฮุกช็อตไปฝั่งโน้น อ่า แล้วไงต่อ แล้ว แล้วไงต่อ เออ อ๋อ อ๋อ รู้แล้วละ ปึ๊บ ฝั่งนี้ตี เออ มันหลบไม่ได้อะ มันไม่น่าจะหลบได้อะ อ้อมแล้วกัน นี่แน่ แล้วก็อันสุดท้ายอยู่ตรงนู้น อืม รอเลเซอร์แป๊บหนึ่งแล้วก็เรียบร้อย อ่า ปึ๊บ ออกมาห้องนี้เหรอ ตับ จุดไฟดวงที่สาม เหลืออีกหนึ่งดวงเท่านั้น สวัสดีครับ เจ้ากาตัวน้อย ดูเหมือนเจ้าจะถูกดึงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดจากการกระทำของพวกข้า ข้าไม่เคยสนใจการคงอยู่ของสิ่งมีชีวิตและความตายเลย หลอดแต่ละตนจะเลือกผู้สืบทอดและสั่งสอนพวกเขาเกี่ยวกับหน้าที่ของเราหลอด ผู้ที่สร้างข้าขึ้นมาได้สอนข้าถึงระบบการทำงานของพวกเขา ข้าพยายามรักษาสมดุลบนโลกนี้อย่างเป็นธรรมที่สุดแล้ว เพื่อสรรพสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะเหล่าอีกา พวกเจ้านั้นถูกดึงเข้ามาเกี่ยวในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของพวกเจ้า ข้าคิดว่าการหยุดวงจรนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่ชีวิตข้าสั้นเกินกว่าที่ทำจุดหมายนั้นได้สำเร็จ แต่ข้าก็หวังว่าจะมีผู้อื่นที่สามารถทำได้ โอ้ เป็นหลอดที่เหมือนต้องการจบไซเคิลนี้ยังไงก็ไม่รู้ อืม แต่เสียดายที่ตายก่อนที่จะได้ทำสำเร็จนะ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าไอ้ Lord of Door คนปัจจุบันเนี่ย เขาต้องการอะไร เขาจะทำอะไร เขาจะจบไหม หรือว่าเขาจะมีแผนอะไรซ่อนไว้ และ Death's Door คืออะไร ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Death's Door ด้วย โอ้ย เกือบตก ทึบทึบทึบ อ่า คนที่สี่ เออ โอเค ทางเปิด ลาลิฟขึ้นมา เฮียลาลอร์ดเดดโบ หน้าที่ของข้านั้นไม่ง่ายเลย การรักษาสมดุลของจักรวาลคือหน้าที่ของข้า ข้าผู้เดียว ผู้สร้างของข้าเพ้อฝันถึงโชคชะตาและจุดมุ่งหมาย แต่โชคชะตาไม่ได้ผูกข้าไว้กับ Death's Door หน้าที่ต่างหาก ไม่มีใครนอกจากข้าที่สามารถแบกรับภาระดูแลวงจรชีวิตและความตายได้ ข้าทำทุกอย่างสุดความสามารถ ขนาดยืดเวลาชีวิตจนมากกว่าที่ควรจะเป็น แต่เมื่อเวลานั้นมาถึงผู้สืบทอดของข้ากลับไม่ฟังคำสอนของข้าเลย เพราะกลัวว่าเขาจะทำลายทุกสิ่งที่ข้าพยายามสร้างขึ้นมา ช่างเป็นความผิดหวังที่ขมขื่นยิ่งนัก ความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาเปล่าๆนะเจ้าอีกา ความยิ่งใหญ่อาจต้องแลกมาด้วยจิตวิญญาณของเจ้าเลยด้วยซ้ำ ถ้านี่คือรุ่นที่สี่งั้น คนปัจจุบันคือรุ่นห้าใช่ไหม ตรงนี้มีทาง แล้วเขาเขาบอกว่ารุ่นรุ่นต่อจากเขาเนี่ย ไม่ค่อยสนใจที่คำสอนที่เขาสอนไว้เท่าไหร่ก็เลยกังวลว่าไอ้คนต่อไปเนี่ยเขาจะทำ อะไรขึ้น อ๋อประตูนี้น่าจะกลับไปตรงเริ่มเลยใช่ไหมอืมใช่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  ไปนอน เดินตามดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารัก น้องบาทเราเปิด ลิฟต์ให้แล้วนะ เฮ้ยจะทำให้ลิฟต์ใช้งานได้มองเหมือนเลยข้าเพิ่งแต่งเพลงเสร็จอยากฟังไหม โอเคขอฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้เรื่อง <laughs> เราลงไปข้างล่างเลยแล้วกัน อ๋อขึ้นข้างบนแฮะ ตึง ห้องนี้มันโล่งๆและนี่ซ่อนของไว้นะฮะ This way to our camp. See you soon. แคมป์ของใครเหรอ Our camp นี่ใคร